แม้เมียนมาไม่ใช่ประเทศที่มีสถิติการรัฐประหารมากที่สุดในอาเซียน แต่ตลอดหลายสิบปีที่กองทัพครองอำนาจทางการเมืองทำให้กองทัพเมียนมาคือฝ่ายทหารที่กุมอำนาจยาวนานที่สุดในภูมิภาคนี้ บทบาทกองทัพเมียนมาสะท้อนชัดเมื่อดูโครงสร้างของสภาที่เปิดพื้นที่ให้บุคลากรจากกองทัพเข้าไปมีส่วนร่วมโดยตรงถึง 25% การบริหารงานในทางนิติบัญญัติขับเคลื่อนผ่านสภาแห่งชาติมีสภาผู้แทนราษฎรและสภาชาติพันธุ์สองสภารวมกันประมาณ 664 คน สมาชิก 75% มาจากการเลือกตั้งอีก 25% กองทัพจัดสรรเข้าไปมีส่วนร่วม นอกจากนั้นการจัดสรรบุคลากรจากกองทัพเข้าไปในโครงสร้างการบริหารส่วนท้องถิ่นและภูมิภาค ก็เป็นอำนาจโดยตรงของผู้บัญชาการทหารสูงสุด คนที่ดำรงตำแหน่งนี้ในปัจจุบัน คือพลเอกมินอองไลผู้นำรัฐประหาร นี่คือผู้นำเหล่าทัพที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศเมียนมา และมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบรรดาผู้นำกองทัพไทย ไม่เว้นแม้แต่อดีตประธานองคมนตรีผู้ล่วงลับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ การพบกันครั้งแรกเมื่อปี 2555 ระหว่างพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษของไทย และพลเอกมินอองไลผู้นำกองทัพเมียนมานำไปสู่รายงานข่าวในแวดวงการเมืองการปกครองว่าผู้มาเยือนจากเมียนมาเอ่ยปากขอเป็นลูกบุญธรรม การพบกันของบุคคลทั้งสองเกิดขึ้นติดต่อกันตั้งแต่ปี 2555 ถึงปี 2557 ตั้งแต่ยุครัฐบาลพรรคเพื่อไทย และยุคสมัยเปลี่ยนผ่านสู่รัฐบาลคสช.ความเคารพที่มีให้อดีตนายกรัฐมนตรีและประธานองคมนตรีของไทยถูกถ่ายทอดอีกครั้งในการลงนามแสดงความอาลัยต่อการถึงแก่อสัญกรรมของพลเอกเปรมที่ทำเนียบองคมนตรีปี 2562 ถ้อยคำจากพลเอกมินอองไลสะท้อนสายสัมพันธ์และสะท้อนมุมมองทางการเมืองการปกครองของบุคคลทั้งสองได้
ကွယ်လွန်သွားတာသိရတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်ရဲ့ဖခင်တယောက်ထပ်မံဆုံးရှုံးတယ်လို့ကျွန်တော်ခံစားခဲ့
ในลำดับแรกนะครับที่ผมรู้สึกก็คือหลังจากที่ผมทราบข่าวว่าประธานองคมนตรีท่านสูญเสียไปนะครับเพราะผมรู้สึกเหมือนว่าผมเสียบิดาไปแล้ว
ဒီရေကိုသောက်တယ်ဒီမြေကပေါက်တဲ့သီးနှံတွေစားလို့ရှိရင်ဒီမြေကျေးဇူးဆပ်တယ်ဒီမြေကျေးဇူးမဆပ်တဲ့ဒီမြေကိုသစ္စာဖောက်တဲ့သူပဲလို့သူကကျွန်တော်ကပြောခဲ့ဖူးတယ်။
ก็คำสั่งสอนหรือคำพูดต่างๆก็จะมีมากมายนะครับสำคัญที่สุดก็คือ สองประเด็นนะครับถ้าทางด้านการเมืองก็จะพูดถึง ประชาธิปไตย ก็ต้องเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยประเทศมาหรือประเทศของตนเองนะครับให้เหมาะสมกับประเทศตัวเองแต่ถ้าอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านพูดถึงเสมอก็คือเราเกิดแผ่นดินนี้เรากินอยู่ที่แผ่นดินที่เราดื่มน้ำที่แผ่นดินนี้ เราต้องตอบแทนบุญคุณของประเทศหากว่าคนใดก็ตามที่ไม่ตอบแทนบุญคุณของประเทศบุคคลนั้นคือเป็นผู้ที่ทรยศต่อประเทศชาติ
အင်မတန်တန်ဖိုးရှိတဲ့စကားတစ်ခုမှာဘာလို့လို့စေတနာထားပြီးလှုပ်လို့ဖို့ပြောတယ်ကျွန်တော်
ก็ คำหนึ่งที่ท่านพูดมาตลอดและท่านพูดอยู่เสมอทุกครั้งนะครับ ก็คือเวลาที่ทำอะไรให้กับประเทศชาติเราต้องมีน้ำใจ เราต้องมีความ มอบใจให้กับประเทศชาตินะครับ
การมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของพลเอกมินอ่องหล่ายในยุคสมัยของรัฐบาลคสช.ในฐานะอาคันตุกะของกองบัญชาการกองทัพไทยเมื่อเดือนกรกฎาคม 2557 ภายหลังการรัฐประหารประมาณ 1 เดือน พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นและรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติรับหน้าที่ให้การต้อนรับ ปรากฏภาพความพยายามถ่ายทอดความเป็นมิตรระหว่างผู้นำรัฐบาลผู้นำกองทัพไทยและผู้นำกองทัพเมียนมา กล่าวกันในแวดวงความมั่นคงณช่วงเวลานั้นว่าปัญหาพรมแดนระหว่างสองชาติบ้านใกล้เรือนเคียงสามารถคลี่คลายได้ในพริบตา ภายหลังการรัฐประหารพลเอกมินอองไลน์และกองทัพเมียนมายังถูกตั้งคำถามโดยองค์กรอิสระในเมียนมาที่ใช้ชื่อว่า Justice for Myanmar หรือ JFM มีข้อสังเกตว่าพลเอกมินอองไลน์มีอิทธิพลสูงที่สุด ในกลุ่มบริษัทที่กองทัพเมียนมาเข้าไปมีส่วนร่วม 1 คือ Myanmar Economic Corporation หรือ MEC อีกหนึ่งคือ Myanmar Economic Holding Limited หรือ MEHL และเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดดูแลผลประโยชน์ทางธุรกิจหลายแห่งในประเทศเมียนมา สำนักข่าวจากบังกลาเทศเสนอโดยรายงานอ้างอิงข้อมูลจาก JFM ยกตัวอย่างสัญญาธุรกิจเหมืองเมื่อปี 2559 ที่อ้างว่ามีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกับ MEHL ภายใต้การนำของพลเอกมินอองไลน์ MEHL เป็นเจ้าของสัมปทานใบอนุญาตหยกและทับทิมจำนวนมากที่สุด JFM เชื่อว่ามีกระบวนการทุจริตและเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนที่กองทัพอยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะพลเอกมินอองไลน์ JFM ตั้งข้อกล่าวหาว่าการทุจริตได้สร้างผลกำไรให้พลเอกอาวุโสคนนี้ รายงานจากอัลจาซีรายังอ้างถึงความคิดเห็นของ JFM เป็นข้อกล่าวหาถึงพลเอกมินอองไลน์ว่าเป้าหมายการรัฐประหารเป็นไปเพื่อรักษาอิทธิพลทางการเมืองรวมถึงปกปักความมั่งคั่งส่วนตัว ข้อกล่าวหานี้ยังพาดพิงถึงบุคคลในครอบครัวผู้นำรัฐประหารเช่นกันเมื่อทายาทของพลเอกมินอองไลน์ถูกกล่าวหาว่าได้รับประโยชน์ในการเข้าถึงทรัพยากรของรัฐและประโยชน์ทางธุรกิจผ่านการรัฐประหารครั้งนี้ อุรชัยสอนแก้วข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน